สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.6 พบกับครูแป๋วอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ หรือวิทยาการคำนวณของเรานั่นเอง เรื่องการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศทำงานร่วมกันตอนที่ 1 นะคะ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศทำงานร่วมกันตอนที่ 1 นะคะ จุดประสงค์การเรียนของเขาก็คือ ใช้เครื่องมือสร้างงานเอกสาร ด้วยโปรแกรมประมวลผลคำ ประมวลผลคำทำไมไม่เคยได้ยินเลย แต่ได้ยินอะไรอะไร เดี๋ยวจะให้ดูว่าทำไมเราถึงเรียกว่าประมวลผลคำนะคะ นักเรียนเคยเห็นเอกสารที่สร้างขึ้นมาเพื่อประชาสัมพันธ์ในลักษณะใดบ้างดูนะ คำถามเอกสารที่เคยเห็นใช้ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องอะไร อาจจะลองนึกดูซิ ที่ครูโยนลงไปในกลุ่มบ่อยๆเรื่องอะไร เรื่องโควิดบ้างและเรื่องรับส่งใบงานบ้างและเรื่องแจ้งกิจกรรมต่างๆบ้างและ นั่นแหละคือเอกสารที่ใช้ในการประชาสัมพันธ์หรือถ้านักเรียนไปเจอ แปะตามเสาแปะตามห้างต่างๆมีโปรโมชั่นอันนั้นอันนี้พิซซ่าซื้อ1แถม199อะไรก็ว่าไปนะคะ อันนั้นแหละก็คือเอกสารประชาสัมพันธ์นะคะ ดูนี่ตัวอย่าง ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ต้นตอโรคปอดอักเสบในจีนอันนี้เขาเรียกว่าแผ่นพับใบปลิวเวลาที่นักเรียนกางออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นส่วน1ส่วน2ส่วน3มีหน้ามีหลังถูกไหมคะแผ่นพับหรือใบปลิวนั่นเองเนาะ ไม่ต้องอธิบายกันเยอะนี่นะอันนี้ใบปลิวแจกแปะแปะแปะใช่ไหมคะที่นักเรียนเห็นกันบ่อยๆนะคะวันนี้นะคะจะสร้างใบปลิวด้วยโปรแกรมประมวลผลคำซึ่งเป็นยังไงได้สร้างไหมสร้างไม่ได้นะคะแต่ถ้าใครมีคอมนักเรียนจะสร้างมาก็ส่งมาให้คุณครูเนาะหรือถ้าใครพอจะทำในหนังสือ ในโทรศัพท์ได้ก็ทำมาแต่คนที่ไม่มีเลยไม่สามารถทำได้คุณครูหนูเขียนไม่ได้หนูพิมพ์ไม่ได้ Word ประมวลผลคำเนี่ย Word Microsoft Office Word นั่นเองนะคะสัญลักษณ์ตัว W สีน้ำเงินถ้าอยู่ในจอเราอะแต่ถ้าอยู่ในเป็นรูปเอกสารแบบนี้ก็จะเป็นพื้นหลัง background สีน้ำเงินแล้วก็ตามด้วยตัวอักษรสีขาวนะคะนักเรียนอย่ามัวแต่สนใจเพลง background ครูนะ <laughs> ดูฟังเสียงครูนะคะโปรแกรมประมวลผลคำหรือ Microsoft Office Word คนที่ไม่สามารถทำได้นะคะให้นักเรียนดูทฤษฎีที่คุณครูเลื่อนให้ดูนี้ก่อนเนาะนะคะสัญลักษณ์ของเขาเลยตัว W นะจ๊ะเอาเขียนสวยมากเลยคุณครูแป๋ว ลบก่อนอาย นะคะ ครูแป๋วเขียนสวยมาก W นะคะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ที่เราเห็นกันมาแล้วครูสอนแล้วนะคะนักเรียนเคยเห็นกันมาแล้วบ่อยๆนะคะ ใบงานหรือใบปลิวส่งความรู้อันนี้คือให้นักเรียนออกแบบ ใครออกแบบได้ก็ออกใครออกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสเพราะว่าอันเนี้ยครูเข้าใจเลยเพราะว่าบางคนเนาะไม่มีไม่เป็นไรนะคะไม่มีไม่เป็นไรทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ให้เรียนรู้จากครูก่อนนะกันเนาะคะ ฟังนะ ใบปลิวส่งความรู้ตอนที่1ก็คือ Microsoft Word เนี่ยเป็นโปรแกรมประมวลผลคำที่นิยมในการสร้างเอกสารทำรายงานต่างๆนะคะ การใช้งานกันเนี่ยแพร่หลายเลยไม่ว่าจะเป็นจดหมายเอ่ยใบปลิวเอ่ยแผ่นพับเอ่ยรายงานเอ่ยในบทเรียนเนี่ยนักเรียนจะได้เรียนรู้การใช้โปรแกรมประมวลผลคำหรือโปรแกรม Microsoft Word ของเรานั่นเองนะคะในการสร้างใบปลิวเผยแพร่ความรู้นะคะอันนี้นะคะเป็นตัวอย่างมาจากเพจของสสวท.ใบปลิวเพื่อเผยแพร่ความรู้หรือการประชาสัมพันธ์เนี่ยจะถูกสร้างขึ้นให้มีความน่าสนใจกว่าเอกสารทั่วไปเพราะอะไร ต้องการให้คนสนใจเขาบอกอยู่ว่าประชาสัมพันธ์ยังไงเธอก็ต้องอ่านฉันจะเขียนหนังสือขาวดำลงไปเงี้ยใครไม่ค่อยอ่านหรอกลูกนะคะส่วนใหญ่เขาก็จะอ่านตัวที่หนังสือที่มันเป็นยังไงแจ่มแจ่มมองเห็นได้ชัดและมีเนื้อหาใจความสำคัญข้อความเยอะเกินไปก็เป็นยังไงไม่ดีอีกเยอะเกินไปนะคะให้ใส่ข้อความศิลป์ข้อความศิลป์เป็นยังไงก็ข้อความที่มันมีลูกเล่นมีสีสีต่างๆนะคะมีลูกเล่นมีการทำตัวเว้าตัวสูงตัวนูนอะไรก็ว่าไปรูปภาพนะคะสวยงามมีการย่อหน้าระยะห่างระหว่างข้อความระยะห่างย่อหน้าที่สวยงามและเรียกร้องความสนใจทำให้คนเนี่ยอยากเข้ามาอ่านเห็นแปะอยู่แล้วอยากเดินเข้าไปอ่านนะคะ ต่อมานี่นะคะ ที่นักเรียนจะต้องออกแบบก็คือคล้ายๆอย่างนี้แต่นักเรียนออกแบบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะครูไม่ว่าอะไรนะคะ เมื่อเราเปิดใช้งานโปรแกรมประมวลผลคำแล้วหน้าตาของมันก็จะเป็นกระดาษเปล่าแบบนี้มาให้เราแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้านักเรียนได้ลงมือเปิดเนี่ยมันมีหลายหลายหน้ามากนะคะที่ให้เราเลือกเพราะมันมี template มาให้นะคะต่อเมื่อเราเลือกกระดาษเปล่ามันถึงจะขึ้นเป็นหน้าเปล่าแบบนี้แต่ถ้านักเรียนเลือก template เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็น template มาให้เรานะคะครูค่อนข้างพูดไวนิดนึงนะคะโทษทีนะลูกนะครูติด ครูพยายามจะเบาและเบาให้มันช้าลง slowly ลงแต่ก็ไม่รู้ยังไงอะไวเหมือนเดิมอีกแหละโอ้ถ้าอยู่ในห้องเนี่ยนักเรียนก็จะยกมือครูครับผมไม่ทันนะคะ แต่ตอนนี้ยกมือไม่ได้ย้อนกลับนะคะลูกย้อนกลับมาดูเลื่อนกลับมาถ้าฟังไม่ทันนะคะ ใบงานที่1คือใบปลิวส่งความรู้การกำหนดระยะขอบของเอกสาร เอกสารเราเนี่ยมันจะมีระยะขอบมีขอบแคบมีขอบปกติมีขอบกว้างนะคะมีหลายขอบให้เราเลือกเดี๋ยวเรามาดูกัน นะคะให้ลงมือปฏิบัติกันเลยลงมือปฏิบัติไม่ได้ก็ดูครูแล้วกันนะคะการกำหนดระยะขอบ เมื่อเปิดโปรแกรม Microsoft Word นะคะ ให้นักเรียนไปที่ Layout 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 กับระขอบของเอกสารเลือกไปที่เมนู Layout Layout อยู่อันที่เท่าไหร่ ไฟล์ Home Insert อะไรเนี่ย มองไม่เห็นเลย ดีไซน์อ่ะติดใกล้ดีไซน์แล้วกันเอา Layout L A Y O U T Layout นะคะ นักเรียนไปที่ Layout ปุ๊บ นักเรียนจะเจอเนี่ยเมนูพวกนี้เด้งลงมาข้างล่างให้เรา พอเราคลิกปุ๊บ มันก็เด้งลงปั๊บเลย พอเด้งลงมาปุ๊บ ให้นักเรียนกำหนด margin นะคะ margin ก็คือ ตัวขอบปกติของเราเนี่ยเลือกขอบ margin เลือก margin ปุ๊บ มันจะมีลูกศรข้างล่าง ถูกไหม มีลูกศรข้างล่าง เพราะงั้นพอนักเรียนคลิกปุ๊บลูกศรข้างล่างปั๊บนะคะ ให้นักเรียนเลือก ขนาดนะคะเป็นอะไร จะพบว่ามีการกดกำหนดระยะขอบของเอกสารมาตรฐานเอาไว้ แต่ในที่นี้ที่จะกำหนดให้เลือกเป็นกำหนดเองโดยเลือกเป็น Custom Margin มันมีมาให้เราเลือกแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6 ต่างๆ 5 6 อย่างเนี่ย แต่เราไม่เอา เราจะกำหนดเองนะคะ เราก็มาที่ Custom เลยข้างล่างสุดนะคะ พอเรามาข้างล่างสุดเสร็จปุ๊บ เรามีหน้าที่กำหนด Margin ตรงนี้ก็คือการใส่ตัวเลขลงไปนะคะ จะพบกับหน้าต่างการตั้งค่าเพจกระดาษหรือ Page Setup ให้เลือกแถบ Margin เพื่อกำหนดระยะขอบกระดาษดังนี้ นี่เลย มันก็จะปรากฏหน้าต่างเล็กๆ แบบนี้ขึ้นมาให้เราเป็น และเราก็จะเจอนะคะ ตัวเลขตามด้วยหน่วยของเขา cm ก็คือเซน ถ้าเราเลือก top เนี่ย 2.54 เซน หมายความว่าด้านบน top คือด้านบนนะ หมายความว่าด้านบนเนี่ยห่างลงมาเนี่ยกี่เซน 2.54 เขียนสวยอีกแล้วนะคะ สวยมาก สวยมาก สวยเตลิดเตเลยไปเลย top bottom คือด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็ 2.54 เหมือนกัน นะคะ ต่อมา left left ฝั่งอะไร ฝั่งซ้ายก็ 2.54 เหมือนกันฝั่งซ้าย ฝั่งขวานะคะ ขวา ฝาฝาฝา ขวานะคะ ขวาก็ 2.54 เหมือนกัน นะคะ ทุกๆด้านเท่ากันหมดเลย 2.54 นะคะ แต่ทีเนี้ยเขาไม่เอา เขาเปลี่ยนเป็น 2.5 นะคะ นักเรียนสามารถพิมพ์ตัวเลขลงไปได้เลย 2.5 2.5 2.5 ให้ครบทุกช่องด้านบนด้านล่างนะคะ top บน bottom ล่าง left ซ้าย right ขวานะคะ ปรับให้ทุกด้านเท่ากันก็คือ 2.5 นะคะ หลังจากปรับแล้วให้คลิกปุ่มโอเค เอาตามนี้เนาะโอเคเนี่ยโอเคเลยนะคะ เสร็จแล้วเขาบอกว่า ให้พิมพ์ข้อความในเอกสารด้วยตัวอักษรขนาด 16 point 16 point ตั้งตรงไหนล่ะ 16 point ตั้งตรงไหนขอย้อนกลับแบบไวๆไวๆไวๆในหน้าแรกนี่ไง point ตรงนี้ไงคะ เราก็เปลี่ยนให้เป็น 16 นะคะ 16 ตัวหนังสือ 16 นักเรียนได้อยู่แล้วแหละครูเชื่อว่านักเรียนได้นะคะ กำหนดให้เป็นอักษร 16 point แล้วให้พิมพ์ pipe hamburger ลงไปสำหรับคนที่พิมพ์ได้ก็พิมพ์สำหรับคนที่พิมพ์ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นักเรียนสังเกตดูดีๆ ไอ้ pipe hamburger เนี่ยมันมีอะไรบ้างแฮมเบอร์เกอร์มีต้นกำเนิดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้น นักเรียนสังเกตดูดีๆ มันเป็นยังไง มันเป็นยังไงตรงนี้กับตรงนี้มันเป็นยังไง มันมีอะไรทำไมมันยุบลงไปแบบนี้นะคะ มันมี3ย่อหน้าไงลูกนะคะ ย่อหน้าที่1มันเป็นอะไร หัวข้อมันมี3ย่อหน้า นอหน้าที่2ถึง4เนี่ยเป็นส่วนเนื้อหา ย่อหน้า5เนี่ยเป็นแหล่งที่มาของข้อมูลนะคะ ดูเห็นไหมมีที่มาด้วยเห็นไหมคะ1 2 3แล้วก็มีที่มาด้วยนะคะ เมื่อนักเรียนเอา cursor ไปวางนักเรียน ที่หน้าตัวอักษรตัวแรกของย่อหน้าเนี่ยเห็นไหมคะ แล้วให้นักเรียนเป็นยังไงบางคนเคาะบางคนกด tab ถูกไหมบางคนตั้งที่ layout มาดูตั้งที่ layout เมื่อเราจะทำย่อหน้านะคะเมื่อเราจะทำย่อหน้านะคะไปที่ layout นะจ๊ะ ไปที่ layout แล้วก็ให้เครื่องมือ spacing นะคะ ให้กำหนดระยะห่างระหว่างบรรทัดซึ่งสามารถกำหนดได้2วิธีก็คือ before ใช้กำหนดระยะห่างก่อนย่อหน้าที่เลือกกับ after กำหนดระยะห่างหลังจากย่อหน้าที่เลือกทำยังไงทำยังไงพอเราเลือก layout ปุ๊บมันจะมีตรงนี้ขึ้นมาลูก spacing นะคะขึ้นมานะคะให้เราเลือกเป็นเท่ากับ 18 point มันจะยุบให้เอง จุดๆยุบเข้าไปเองนะคะ18 point นะคะตรงนี้ก็จะยุบเลย 18 point นะคะ ให้นำ cursor ไปวางหลังตัวอักษรตัวสุดท้ายแล้วกำหนดระยะห่าง ระหว่างย่อหน้าแบบ after ผลที่เกิดขึ้นคืออะไร คืออะไรคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูนะว่าผลที่เกิดขึ้นคืออะไรนะจ๊ะ เป็นยังไงเว้นไหมเว้นนะคะมันก็จะเว้นมาให้เราเห็นไหมลูก ง่ายๆไม่ยากนักเรียนทำได้นะคะ ต่อมาการจัดตำแหน่งของรูปภาพสิ่งสำคัญที่ทำให้เอกสารเราเนี่ยมีความน่าสนใจและสื่อความหมายได้มากขึ้นคือรูปภาพไม่มีรูปภาพก็ไม่มีคนอยากอ่านพอมีรูปภาพปดก็ปุ๊บ ดูน่าสนใจขึ้นมาเลยทันทีนะคะเมื่อแทรกรูปภาพในเอกสารแล้วเราสามารถจัดตำแหน่งของรูปภาพได้อย่างหลากหลายดังนี้ เอารูปภาพแฮมเบอร์เกอร์เราเมื่อกี้นะคะใส่ลงไปจัดตำแหน่งของรูปภาพโดยการเอารูปภาพมาก่อนแทรกรูปภาพมาก่อนนักเรียนไปที่ insert ตรงเนี้ยนะคะแล้วก็เอารูปภาพมาใส่ก่อนนะคะต่อมาพอดับเบิลคลิกที่รูปภาพปุ๊บไอตัวเจ้า format เนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาเองเราดับเบิลคลิกตรงเนี้ยตึกๆ2ทีดับเบิลคลิกนะคะ2ทีนะดับเบิลคลิกคือการเอาเมาส์ไปคลิก2ทีนะคะ เสร็จปุ๊บมันจะขึ้นแถบเนี้ยมาให้เองเลยโดยอัตโนมัติแต่ถ้ามันไม่ขึ้นนักเรียนก็คลิกตรงคำว่า format นะคะมันก็จะขึ้นมาให้เรานะคะนี่เลยหน้าตาของหน้าต่างนี้ ตอนที่เราจะเอารูปมาใส่เนี่ยเราไปที่ insert นะคะแล้วก็ไป insert เอา picture มาใส่นักเรียนใส่ได้นะคะครูจำได้ว่าครูสอนไปหมดแล้วนะคะทีนี้มาดูการจัดตำแหน่งของรูปภาพนะคะ ให้เราไปที่ format นะคะที่ครูบอกข้างต้นเมื่อสักครู่นี้นะคะพอเราไปที่ format เสร็จปุ๊บมันจะขึ้นหน้าตาของแถบเครื่องมือยาวๆเยี่ยงนี้มาให้เราอันนี้คือในส่วนของเมนูในหมวดของเครื่องมือที่เรียกว่า format นะคะ พอเราเลือกตรงนั้นเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนักเรียนเลือกเครื่องมือ position position ก็คือการจัดตำแหน่งตำแหน่งให้อยู่หน้าตำแหน่งให้อยู่หลังตำแหน่งให้อยู่ให้ข้อความเนี่ยกระจายล้อมรอบหรือให้มันแทรกตัวอยู่ตรงไหนก็ว่าไป นักเรียนมาดูนะมันจะมี การจัดตำแหน่งเนี่ยมีทั้งหมด 10 อย่างด้วยกันนะคะดูดีๆนะจ๊ะ เมื่อเราดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วจัดตำแหน่งอันนี้นะคะรูปร่างสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะแทนการจัดตำแหน่งหน้าเดียวกับข้อความนะคะต่อมาสัญลักษณ์ตรงนี้แทนการจัดตำแหน่งบนซ้ายและตัดข้อความสี่เหลี่ยมนะคะสัญลักษณ์ที่มันอยู่กลางๆแบบนี้การจัดตำแหน่งบนกึ่งกลางด้วยการตัดข้อความให้เป็นสี่เหลี่ยมหมายความว่าข้อความเนี่ยจะยังอยู่ข้างๆและรูปภาพเนี่ยไปอยู่ข้างๆไปอยู่ตรงกลางเขาไอ้ข้อความนี่ฉีกกันออกเลยนะคะ ต่อมา สัญลักษณ์นี้นะคะแทนการจัดตำแหน่งบนขวาด้วยการตัดข้อความสี่เหลี่ยมเหมือนกันข้อความก็เบี่ยงมาทางนี้นะคะเบี่ยงมาทางนี้แถบนี้ทั้งหมดเลยเป็นข้อความแล้วก็มีรูปภาพไปแปะอยู่งี้ปิ๊บไม่ได้ทับข้อความนะข้อความมาหลีกให้ไปอยู่ข้างๆนะคะนี่เหมือนกันอันนี้อยู่กลางซ้ายมันก็อยู่ฝั่งกลางตรงกลางเนี่ยแต่อยู่แถบซ้ายมันก็จะตัดข้อความออกเหมือนกันข้อความฉีกมาแปะฝั่งนี้เหมือนกันนี่ก็เหมือนกันนะคะให้กึ่งกลางและตัดข้อความเป็นสี่เหลี่ยมไม่ได้ทับเด้อข้อความยังอยู่แต่ข้อความจะกระจายออกข้างๆนะคะ ต่อมา สัญลักษณ์นี้ก็คือการจัดตำแหน่งกลางขวา ก็เหมือนกันกับกลางซ้ายแหละลูกเพียงแต่ย้ายมาอยู่กลางขวาข้อความก็กระเด็นไปอยู่ฝั่งนี้นะคะ การจัดตำแหน่งล่างซ้ายมันก็มาอยู่ล่างซ้ายใช่ไหมคะรูปภาพข้อความก็กระเด็นมาอยู่ฝั่งนี้เนาะไม่ยากเลยเห็นรูปเห็นเนี่ยรู้เลยนะคะ ใช่ไหมคะต่อมาการจัดตำแหน่งล่างกึ่งกลางมันก็มาอยู่กึ่งกลางแล้วมันก็กระจายออกข้างๆใช่ไหมล่ะข้อความต่อมาการจัดตำแหน่งล่างขวาโดยการตัดข้อความสี่เหลี่ยมก็คือ ตัวรูปภาพมันอยู่ตรงนี้ข้อความก็กระเด็นมาอยู่ตรงนี้นะคะง่ายๆ เก๋ๆง่ายๆไม่ยากนักเรียนทำได้แน่นอน มาดูใบงานนะคะ ใบงานให้นักเรียน ตอบคำถามหลังทำกิจกรรมนะคะ พิจารณาข้อความต่อไปนี้ว่าถูกหรือผิด โปรแกรมประมวลผลคำสามารถสร้างงานเอกสารประเภทจดหมาย ใบปลิวแผ่นพับได้ ถูกหรือผิด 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 คิดเอานะ 1.2 เมนู Layout ใช้สำหรับตั้งค่าหน้ากระดาษแมนบอ แมนหรือบอแมน ถ้าแมนก็ขีดถูก ถ้าบอแมนก็กากบาท คิดเอาก่อนนะคะ ใครฟังจะตอบได้นะคะ 1.3 เราไม่สามารถกำหนดระยะขอบของกระดาษได้ด้วยตัวเอง ทำไมอ่ะ ทำไมเราเพิ่งกำหนดไปเองแอบเฉลยนะคะ ได้หรือเปล่า ทำได้ด้วยตัวเองหรือเปล่า หรือต้องมีใครทำให้ ต่อมา 1.4 หัวข้อเรื่องไม่ใช่ย่อหน้าของเอกสาร อ้าว มันคืออะไรล่ะ มันใช่หรือเปล่า มันถูกหรือมันผิดข้อความเนี้ย นะคะ 1.5 รูปภาพเนี้ย before 18p หมายถึงกำหนดย่อหน้าถัดไปให้มีระยะห่าง จากย่อหน้าที่กำเลือกเท่าถ้าตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดพูดผิด หมายถึงกำหนดให้ย่อหน้าถัดไปมีระยะห่างจากย่อหน้าที่กำลังเลือกเท่ากับ 18 point แมนบอใช่เปล่า ถ้าไม่แน่ใจให้ย้อนกลับไปดูนี่ ข้อ 2 เขาบอกว่าเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียว จากผลลัพธ์ข้างต้นเกิดจากการเลือกตำแหน่งอะไร เนี่ย แฮมเบอร์เกอร์มันอยู่ตรงเนี้ย อันไหนเนี่ย อันไหนพ้องมากที่สุดนะไม่บอกหรอกว่าขอไข่ <laughs> ลงมือปฏิบัติกันเลยอ้าวสมมุติว่านักเรียนเนี่ยทำแล้วนะคะ เป็นยังไง เป็นยังไง ข้อ 1 ถูก ข้อ 2 ถูก ข้อ 3 ผิด ใช่ไหมคะ ข้อ 4 ผิด ข้อ 5 ถูก มีใครตอบเหมือนครูเป๊ะๆไหม มีค่ะ หนูตอบเหมือนครูเป๊ะๆเลย ตอนที่ครูตอบนี่แหละ <laughs> ใช่ไหม นะคะ เห็นไหมเนี่ยไม่ที่ครูบอกว่าไม่บอกหรอกว่าขอไข่หนูก็ตอบตามนั้นเลยค่ะ หนูคิดเหมือนครูเป๊ะเลย ไหมคะ สรุปบทเรียนในเรื่องนี้นะคะ ก็คือ ให้นักเรียนเนี่ยครูให้นักเรียนร่วมกันออกคำสั่งมันไม่ได้อะเราไม่ได้เจอกันนะคะ สรุปก็คือ เครื่องมือที่ใช้ในการสร้างงานเอกสารหรือ Microsoft Word เนี่ยมีการตั้งค่าหน้ากระดาษจัดข้อความและรูปภาพให้สวยงามตามความต้องการของเราได้นะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คือ การสร้างชิ้นงานด้วยโปรแกรม Microsoft Word นั่นเองนะคะ คอแห้งมากเลย บทเรียนครั้งต่อไป เราจะเจอกันในชั่วโมงหน้าก็คือการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศทำงานร่วมกันในตอนที่ 2 สิ่งที่ต้องเตรียมใบงานที่ 2 เรื่องราวของฉันบนแผ่นพับ นะคะ เรื่องราวของฉันครูมีหน้าที่เตรียมใบงาน นักเรียนมีหน้าที่เตรียมเรื่องราวของตัวเอง โอเค ตกลงดิวเจอกันสัปดาห์หน้าบ๊ายบาย